วันนี้เป็นวันสงกรานต์หนุ่มสาวชาวบ้านฝากจิตใจจริงเอ่ยตอนเช้าทำบุญทำบุญตักบาตร
นี่
ทำบุญ
โอ้ย
เลย
นี่เลยค่ะ
เอาครับอย่าเพิ่งเล่นนะฮะเดี๋ยวสวัสดีคุณผู้ชมก่อนครับ
คุณสถานี อ๋อโอเคค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข้อคิดรอบตัวนะคะวันนี้พบกับพวกเราทั้งสองคนนะคะในบรรยากาศสดใสสร้างสรรค์แบบนี้นะคะเชื่อว่าคุณผู้ชมก็คงจะอยู่กับครอบครัวในวันเทศกาลสงกรานต์เช่นนี้ค่ะ
ครับ ครับสงกรานต์ทุกๆปีนะฮะแน่นอนนะครับว่าเราต้องย้ำกันด้วยนะฮะว่าสงกรานต์สาดน้ำอย่างสร้างสรรค์นอกจากจะเป็นการอนุรักษ์ประเพณีแล้วก็ยังเป็นขนบธรรมเนียมที่เราจะได้เผยแพร่ไปสู่สายตาต่างประเทศด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะพูดอย่างนี้ทำให้อ้นนึกถึงคำขวัญนะคะที่คณะกรรมการกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ย
ครับ
ได้จัดประกวดขึ้นเขาว่ายังไงกันบ้างนะคะ
ครับคำขวัญของปีนี้นะครับก็คือสงกรานต์สร้างสรรค์ยึดมั่นประเพณีปลอดภัยทุกชีวีสามัคคีทั่วไทยครับ
โอ้โห ฟังอย่างนี้แล้วทำไม่ยากเลยค่ะง่ายๆนะคะด้วยการเริ่มต้นด้วยการแต่งตัวให้มิดชิดก่อนนะคะโดยเฉพาะสุภาพสตรีค่ะและที่สำคัญนะคะน้ำที่ใช้เนี่ยขอให้เป็นน้ำที่สะอาดค่ะประพรมด้วยน้ำหอมอย่างดีนะคะแล้วน้ำแข็งงดไปเลยนะคะป้องกันการเกิดอุบัติเหตุค่ะแล้วก็ถ้าเกิดต้องขับขี่ยวดยานนะคะก็เมาไม่ขับค่ะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่สำคัญที่สุดตรงจุดนี้เลยนะฮะเพราะว่าแต่ละปีแต่ละปีที่เขามีการเก็บสถิติกันมาไม่ว่าจะเป็นในช่วง7หรือว่า10วันอันตรายเนี่ยเมาแล้วขับอุบัติเหตุแล้วก็เสียชีวิตมากที่สุดด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจะขับรถหรือว่ารู้ตัวว่าจะต้องเดินทางเนี่ยก็ต้องงดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดนะฮะจะได้เที่ยวสงกรานต์ตลอดไปทุกๆปีเลยนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะนอกจากเมาไม่ขับเมาไม่ซ้อนแล้วนะคะถ้าง่วงนอนก็ควรจะหยุดพักนะคะตามปั๊มน้ำมันก็ได้หรือว่าสถานที่ที่ทางเจ้าหน้าที่เขาจัดไว้ให้ซึ่งก็จะมีตลอดเส้นทางในทุกๆปีค่ะ
ครับ ใช่ครับคุณอ้นครับว่าแต่สงกรานต์เนี่ยหลายคนคงไม่เข้าใจนะว่าความหมายมีที่มาที่ไปเป็นอย่างไรแล้วก็เรื่องของการไปวัดไปวาทำบุญอีกนะฮะไหนจะต้องไปรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่อีกเนี่ยคือหลายคำถามตอนนี้ครับ
เดี๋ยวค่ะนะคะคุณสถาพร
ครับ
อ้นว่านะคะอดใจรอสักนิดหนึ่งค่ะคำถามเยอะขนาดนี้เนี่ยสงสัยเราต้องไปกราบเรียนถามพระอาจารย์พระมหาดรสมชายฐานวุฒโธกัน
ครับ ครับแต่ว่าก่อนอื่นนะฮะเราไปชมตัวอย่างของรายการกันก่อนนะครับว่าวันนี้เรามีอะไรมาฝากกันบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต้องถือว่าประเพณีสงกรานต์ที่ปฏิบัติกันทั่วไปนะ
ครับ
จะอยู่ในย่านเอเชียคเนเกือบทั้งหมดเลยเนี่ยค่อนข้างกว้างขวางอย่างไทยพม่า
ค่ะ
ลาวกัมพูชา
ลาว
ค่ะ
ไปถึงศรีลังกาเลยนะ
อ๋อเหรอฮะ
โอ้โห
แล้วอินเดียตะวันออกในย่านนี้ทั้งย่านเนี่ย
ครับ
รวมถึงตอนใต้ของจีน
อืม
อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยก็จะไปในเวียดนามเองก็มีบางส่วน
ค่ะ
ครับ
ก็ทั้งย่านนี้เลยมีประเพณีสงกรานต์อยู่ก็หลายๆแห่งคึกคักไม่แพ้บ้านเราเหมือนกันนะ
ค่ะ
เอ๊ะมันเหมือนกันมันยังไงฮะมันมีที่มายังไงครับ
ค่ะ
กราบนมัสการพระอาจารย์ครับ
กราบนมัสการพระอาจารย์ค่ะ
เจริญพร
ครับช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์พอดีเลยนะครับพระอาจารย์ครับ
ค่ะ
คือหลายคนเนี่ยก็ได้ยินนะว่าประเพณีสงกรานต์เนี่ยบ้านเราก็มีการสืบทอดกันมาแล้วก็เป็นประเพณีที่เรียกว่าประจำชาติอีกประเพณีก็ว่าได้เหมือนกันนอกจากจะได้ไปทำบุญแล้วก็สนุกสนานกับการสาดน้ำกันแล้วเนี่ยนะครับคือมันก็มีประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็ประเทศในแถบเอเชียเขาก็มีลักษณะประเพณีคล้ายๆกับบ้านเราเนี่ยพระอาจารย์ครับจริงๆแล้วสงกรานต์เนี่ยมันเกิดขึ้นบ้านเราหรือว่ามันขยายอาณาเขตออกไปหรือว่าที่อื่นเขาก็จัดกันมันมีที่มาที่ไปยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
ค่ะ
เจริญพร
ค่ะ
ต้องถือว่าประเพณีสงกรานต์ที่ปฏิบัติกันทั่วไปนะ
ครับ
จะอยู่ในย่านเอเชียคเนเกือบทั้งหมดเลยเนี่ยค่อนข้างกว้าง
อืม
ค่ะ
ขวางอย่างไทยพม่า ลาวกัมพูชา
ลาวเนี่ย
ค่ะ
ไปถึงศรีลังกาเลยนะ
อ๋อเหรอฮะ
โอ้โห
แล้วอินเดียตะวันออกในย่านนี้ทั้งย่านเนี่ย
ครับ
อืม
รวมถึงตอนใต้ของจีน
อืม
อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยก็จะไปในเวียดนามเองก็มีบางส่วน
ค่ะ
ครับ
อืม
ก็ทั้งย่านนี้เลยมีประเพณีสงกรานต์อยู่ก็หลายๆแห่งคึกคักไม่แพ้บ้านเราเหมือนกันนะ
ค่ะ
เอ๊ะมันเหมือนกันมันยังไงฮะมันมีที่มาอย่างไงครับอาจารย์
ค่ะ
เจริญพรก็มีตำนานนี้มีบันทึกไว้ที่วัดพระเชตุพนวัดโพนี่เองเนี่ย
ครับ
อืม
ว่าเป็นภาษาบาลีจากฝ่ายรามัญนะคือทางมอญเนี่ย
ค่ะ
บอกว่าที่มาอย่างนี้นะจะเกี่ยวโยงกับนางสงกรานต์ด้วยสงกรานต์ต้องมีประกวดนางสงกรานต์ใช่ไหมเอ่ย
อ่าใช่ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วเราจะได้เห็นทางฝ่ายโหรอย่าบางพยากรณ์ว่าปีนี้นางสงกรานต์ขี่อะไรถืออะไรมาแล้วจะพยากรณ์จะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะรู้ไหมเอ่ยที่มายังไง
อ่า เดี๋ยวก่อนล่วงหน้า ยังไงครับอาจารย์ครับ
อืมไม่ทราบค่ะ
จะเกี่ยวโยงกันมานี่นะเขาบอกเป็นอย่างนี้เอาย่อๆนะว่า
ครับ
ค่ะ
ในอดีตกาลอันไกลโพ้นเนี่ย <laughs> ก็มีเศรษฐีใหญ่คนหนึ่ง เป็นคนที่มีทรัพย์มากแต่ไม่มีลูกอาภัพบุตรก็อยากได้ลูกมากเลยมีวันหนึ่งไปที่ท่าน้ำริมแม่น้ำเห็นต้นไทรใหญ่คลึ้มเนี่ยเลยนึกว่าโอ้ไทรต้นนี้เนี่ยเห็นทีจะมีลุกขเทวาอาศัยอยู่เป็นแน่
อืม อืมค่ะ
ก็เลย อธิษฐานกับต้นไทรบอกเทวดาท่านเทวดา ขอให้ช่วยข้าพเจ้ามีลูกหน่อย
ครับ
มีลูกแล้วก็จะมาบูชา
ค่ะ อืม
เทวดาเนี่ย ลุกขเทวดาเห็นเศรษฐีตั้งใจอย่างนั้นเนี่ยนะ ก็เลยสงสาร
อืม
ตำนานว่านะ
ค่
ฮะ
ก็บอกว่าไปเฝ้าพระอินทร์
ะ อืม
ขอพรให้เศรษฐีมีลูกเถอะ
ค่ะ
พระอินทร์พอทราบก็เลยให้เทวดาเทพบุตรที่มีฤทธิ์มาก ตนหนึ่งเนี่ยชื่อว่า ธรรมบาล
ครับ
อืม
มาเกิดในท้องของภรรยาเศรษฐี
อืม
ค่ะ
พอครบถ้วนทศมาสก็คลอดลูกออกมาเป็นเด็กชายน่ารักเนี่ยได้ชื่อว่าธรรมบาลกุมาร
อืม
เศรษฐีก็ดีใจมากนึกถึงคุณของลูกเทวาไปสร้างปราสาทลูกชายอยู่ใต้ต้นไทรเลยนะ
ครับ
อืม
ผูกพันกันเนี่ยแล้วดูจนโตเด็กนี่ก็ฉลาดร่ำเรียนเขียนอ่านเนี่ยเจนจบมากบอกพูดภาษานกได้ด้วย
อืม
ฟังภาษานกภาษานกรู้เรื่องด้วยเนี่ยแล้วมีความรู้มากได้รับความนิยมยกย่องจากผู้คนทั้งหลายจนโตเป็นหนุ่มขึ้นมา
อืม ครับ
ค่ะ
ชื่อเสียงกิตติศัพท์เลื่องลือจนขนาดว่า ท้าวกบิลพรหมเป็นพรหมเนี่ยอิจฉานะ
อ๋อ
อิจฉาเนี่ยรู้สึกว่าจะดังกว่าเรา <laughs> ก็เลยวันหนึ่งเนี่ย ลงมาหา
ค่ะ
ธรรมบาลกุมาร แล้วบอกว่าจะตั้งปัญหาถาม3ข้อ
ครับ
ค่ะ
ถ้าธรรมบาลกุมารตอบได้นะ
ค่ะ
กบิลพรหมจะตัดศีรษะตัวเองบูชากุมาร
โอ้โห
อืม
แต่ถ้าเกิดตอบไม่ได้ธรรมบาลกุมารต้องตัดศีรษะให้กับเรา
โอ้โห
ครับ
เสร็จเรียบร้อยปั๊บก็ตั้งคำถาม3ข้อคือ1ในตอนเช้าสีเนี่ย ความสิริมงคลสีเนี่ยสอศาลาเราเรือสระอีสีเนี่ยอยู่ที่ไหน
อ๋ออืม
ตอนเที่ยงสีอยู่ที่ไหน
ครับ
อืม
แล้วก็ตอนกลางคืนสีอยู่ที่ไหน
อืม
ค่ะ
ถามอย่างเงี้ย ธรรมบาลกุมารบอกเอ๊ะเรื่องนี้ไม่เคยเรียน <laughs> ก็เลยขอผัดผ่อนท้าววีรพรหมยังตอบไม่ได้ขอเวลา7วัน
ครับ
แล้วก็โอเคนัดอีก7วันมาเจอกัน6วันคิดยังไงก็คิดไม่ออกเอ๊ะสีอยู่ไหนเช้าเที่ยงคืนเนี่ย แล้วก็วันที่6คิดว่าตอบไม่ได้ตายแน่ ไปนอนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งนึกว่าตายแน่พรุ่งนี้เนี่ย บนต้นไม้ใหญ่นั้นมีนกอินทรีอยู่
ครับ
ค่ะ
2ตัวสามีภรรยากัน แล้วก็ แม่นกก็ถามพ่อนกอินทรีบอกว่าเอ๊ะพรุ่งนี้เราจะไปหาอาหารที่ไหนกิน
อืม
พ่อนกบอกพรุ่งนี้ไม่ต้องหาสบายมาก อาหารจะมาถึงที่แม่นกบอกอ้าวยังไงอ่ะบอกพรุ่งนี้ธรรมบาลกุมารต้องตาย
ฮะ อืม
เพราะตอบคำถามสู้กับวีรพรหมไม่ได้
โอ้โห
ไอ้นกตัวนี้ไม่ธรรมดานะรู้ได้
ครับ
ค่ะ
แม่นกก็เลยสงสัยถามคำถามอะไรเหรอ พ่อนกก็บอกก็นี่ไงคำถาม3ข้อ เช้าสีที่ไหนเที่ยงที่ไหนคืนอยู่ที่ไหน
อืม
แม่นกแล้วจริงๆมันอยู่ที่ไหนอ่ะ
ครับ
พ่อนกอินทรีก็เลยบอกว่าเวลาเช้าสีสิริเนี่ยมันต้องอยู่ที่หน้าคนตื่นเช้ามันต้องล้างหน้าใช่ไหม
อืม
เนี่ยสิริมงคลอยู่ที่หน้าพอตอนเที่ยงเลยอยู่ที่หน้าอกเขาจะเอาอะไรมาปะพรมที่หน้าอกเนี่ย
อืม อ๋อ
อืม
แล้วก็กลางคืนก่อนนอนก็จะต้องล้างเท้าก่อนนี่กลางคืนสีเนี่ยอยู่ที่เท้า
ค่ะ
อืม
พอมากุมารได้ยินก็ดีใจจำไว้ <laughs> พอรุ่งขึ้นกับบิลพรหมมาถึงปั๊บเนี่ยถามคำถามปุ๊บ ธรรมบาลกุมารก็ตอบเลยตอนเช้าสีอยู่ที่หน้าตอนเที่ยง
อืม
ค่ะ
อยู่ที่หน้าอกกลางคืนอยู่ที่เท้า กบิลพรหมฟังเขาตกใจเสร็จถูกหมดเลยเนี่ย <laughs> แย่แล้วแพ้เขาเนี่ยนึกว่าตอบไม่ได้เขาตอบได้เนี่ย
ค่ะ
ตัวเองต้องตัดศีรษะบูชาธรรมบาลกุมาร
อืม
ก็เลยตามลูกสาวทั้ง7มีลูกสาว7คนนะ
ครับ
ตามลูกสาวมาประชุมกันแล้วบอกว่า ศีรษะของพ่อตัดออกมาแล้วเนี่ย ถ้า ปล่อยลงบนแผ่นดินปั๊บแผ่นดินจะลุกเป็นไฟเพราะมี
อ๋
อืม
อานุภาพมาก
อ
ค่ะ
ไฟจะมุกท่วมโลกเลย ถ้าเกิดโยนไปในอากาศฝนก็จะแรง
ครับ
ค่ะ
ถ้าโยนลงไปในน้ำปั๊บเนี่ยน้ำในมหาสมุทรจะแห้งหมด
อื
โอ้โฮ
ม
เพราะฉะนั้น ยังไงต้องรักษาคำพูดตัดศีรษะบูชาธรรมวานกุมารแต่ให้ลูกเนี่ยลูกสาวคนโต เอาพานมารองรับศีรษะนี้เอาไว้
ครับ
แล้วไปเก็บไว้ในถ้ำในเขาไกรลาส
อืม
อ๋อ
อืมค่ะ
เสร็จเรียบร้อยปั๊บพอครบปี ในวันสงกรานต์เนี่ย
ครับ
ก็มาเชิญศีรษะเนี่ยมาเวียนรอบเขาไกรลาส1รอบ แล้วก็ลูกสาว7คนก็ผลัดกันทำหน้าที่ถ้าเกิดว่าวันสงกรานต์ตรงกับวันจันทร์ก็ลูกสาวคนหนึ่งทำหน้าที่
ค่ะ
วันอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์7วันพอดีลูกสาว7คน
ค่ะ
นี่ที่เราได้ยินว่านางสงกรานต์ชื่อนางนั้นนางนี้บางทีชื่อน่ากลัวนะนางลาสะเทวีอะไรเป็นต้นเนี่ยจริงๆเป็นชื่อลูกของวิรพรหมนั่นเลย7
ค่ะ
อืม
คนสลับกันและแต่ว่าสงกรานต์ปีนั้นตรงกับวันอะไร
อ๋อ ค่ะ
จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยนั่นเป็นที่มาเป็นอย่างนั้นนางสงกรานต์ก็มาอย่างนี้แต่รู้สึกนางสงกรานต์เราเองจะดูดีนะ
อ๋อ
<laughs> ไม่ใช่เป็นลูกยักษ์เนี่ย
ครับ
เราปรับให้ดูไม่น่ากลัวแล้วก็มีการประกวดกันก็เป็นความรื่นเริงบันเทิงเป็นกิจกรรมที่เป็นสีสันอันหนึ่งของวันสงกรานต์เนี่ยแต่ก่อนดังมากนะ
อืม ครับ
ค่ะ
นางสงกรานต์เทพีวิสุทธิกษัตริย์เป็นไงเอ่ยโอ้
อืม